ต่อไปเราจะมาพบกับ O-NET ข้อที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ และถ้านักเรียนดูจากโจทย์นะคะ จะเห็นได้ว่าโจทย์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลขยกกำลัง และสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นข้อนี้นะคะ ครูก็ขอทบทวนความรู้ในเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ อ่ะ สำหรับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะจัดรูปให้อยู่ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n ค่ะ โดยที่ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ ค่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู สอง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ หกหมื่นแปดพัน ค่ะ เราจะสามารถจัดให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ยังไงคะ จำได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำการเลื่อนจุดนะคะ ซึ่ง หกหมื่นแปดพัน นะคะ มันก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะคะ จากนั้นครูจะทำการเลื่อนจุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าเราเลื่อนจุดทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่จะได้ก็คือ หกจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูก็เลยสรุปได้ว่าถ้าเราเลื่อนจุดจากทางขวาไปทางซ้ายค่ะ เลขชี้กำลังก็จะเป็นบวกนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสาม ค่ะ ครูจะจัดให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราก็ทำการเลื่อนจุดเหมือนเดิมค่ะ แต่อย่าลืมว่า a นะคะ ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ ค่ะ เลื่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะเห็นได้ว่าข้อนี้เราเลื่อนจุดเพียงแค่ สาม ครั้งค่ะ ก็จะได้ หนึ่งจุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ค่ะ ซึ่งเป็นการเลื่อนจุดจากทางซ้ายไปขวา ซึ่งถ้าเลื่อนจากทางซ้ายไปขวาเลขชี้กำลังจะติดลบค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อ ยี่สิบสี่ เราจะทำยังไงค่ะ สำหรับข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม ยกกำลัง x นักเรียนหลายๆคนก็คงจะมองออกแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องของเลขยกกำลังเราต้องพยายามปรับฐานให้เหมือนกันก่อน ซึ่งพอดีเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือ สาม ยกกำลัง สาม เท่ากับ สาม ยกกำลัง x ค่ะ จะเห็นได้ว่าฐานเราเท่ากันแล้วถูกไหมคะ ครูตัดฐานทิ้งได้เลยค่ะ ก็เลยได้ x เท่ากับ สาม ค่ะ ต่อมาค่ะ สำหรับก้อนที่สอง คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า จะเห็นได้ว่าโจทย์เนี่ยพยายามปรับให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นักเรียนดูเลยค่ะว่าเราเลื่อนจุดทั้งหมดกี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเห็นได้ว่าเราเลื่อนจุดทั้งหมด สี่ ครั้ง ก็เลยกลายเป็น สองจุดห้า คูณ สิบ เมื่อสักครู่นี้เราเลื่อนจุดจากทางซ้ายไปขวา เลขชี้กำลังของเราก็เลยติดลบค่ะ เราก็เลยได้ y นะคะ เท่ากับลบสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ x บวก y ก็เลยเท่ากับ สาม บวกด้วยลบสี่ เท่ากับลบหนึ่ง ซึ่งตรงกับช้อยข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบห้า นะคะ แสงเดินทางด้วยอัตราเร็ว สามคูณสิบ ยกกำลัง แปด เมตรต่อวินาที เขาให้เราหาว่าใน หนึ่งส่วนสาม วันเนี่ย แสงจะเดินทางด้วยระยะทางกี่เมตรค่ะ ซึ่งข้อนี้เนี่ย ตอนแรกก็เห็นแล้วก็ตกใจนิดนึงค่ะ พอพูดถึงอัตราเร็วนะคะ แต่ที่ตกใจยิ่งกว่าก็คือตรงหน่วยค่ะ เดิมเนี่ยโจทย์ให้หาระยะทางเป็นเมตรค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขาให้อัตราเร็วมาเนี่ยก็เป็นเมตรเหมือนกัน แต่มีบางอย่างค่ะในเรื่องของเวลานะคะ โจทย์เนี่ยให้อัตราเร็วในเรื่องของเวลาเนี่ยคือเป็นหน่วยเป็นวินาที แต่ในขณะเดียวกันค่ะ โจทย์เนี่ยถามเราซึ่งในเรื่องของเวลาเนี่ยถามเราเป็นวันค่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำการปรับนะคะ ปรับหน่วยนิดนึงค่ะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาเข้าสูตรกันก่อนนะคะ อัตราเร็วค่ะ โจทย์พูดถึงอัตราเร็ว มีใครจำได้บ้างคะว่าอัตราเร็วเกิดจากอะไรคะ อัตราเร็วเกิดจากระยะทาง ส่วนด้วยเวลาค่ะ หรือ v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ โจทย์ต้องการให้เราหาระยะทาง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ระยะทางนะคะ ก็จะได้เท่ากับอัตราเร็ว คูณเวลาค่ะ ทันไหมเอ่ย อ่ะ พร้อมแล้วเราจะเริ่มแทนค่ากันเลยนะคะ สำหรับอัตราเร็วค่ะ เราแทนได้เลยคือ สามคูณสิบ ยกกำลัง แปด ค่ะ มาจากสิ่งที่โจทย์บอกเราค่ะ แต่เวลาค่ะ เรายังไม่สามารถแทนค่าได้ เพราะเนื่องจากที่เมื่อกี้ครูเกริ่นว่า ตอนให้อัตราเร็วเนี่ยให้เป็นวินาที แต่ตอนถามถามเป็นวันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการแปลงหน่วยก่อนนะคะ จากวันเป็นวินาทีค่ะ ครูก็จะเริ่มแรกก่อน อ่ะ ไล่ตั้งแต่สเต็ปหนึ่งนาทีก่อน หนึ่งนาทีเราทราบอยู่แล้วว่า หนึ่งนาทีคือ หกสิบ วินาที ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาคิดต่อว่าใน หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ หกสิบ นาที คิดเป็นกี่วินาทีคะ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งนาทีเป็น หกสิบ วิ หกสิบ นาทีก็คือ สามพันหกร้อย วินาทีค่ะ อ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เราจะคิดนะคะในช่วงของ หนึ่ง วันบ้างนะคะ เมื่อสักครู่เราได้ละ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เท่ากับ สามพันหกร้อย วินาทีค่ะ หนึ่ง วันคือมีกี่ชั่วโมงคะนักเรียน อ่ะ หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเอา สามพันหกร้อย ค่ะ คูณ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ อ่า ก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ วินาทีค่ะ อันนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราคิดหนึ่งวันเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามวันก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามวันก็คือ สามพันหกร้อย คูณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือคูณอีกหนึ่งส่วนสามค่ะ ก็จะได้หน่วยเป็นวินาทีค่ะ พูดง่ายๆก็คือเราก็หา อ่า เราแบ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราเนี่ยเป็นสามส่วน ถูกไหมคะ อ่า แล้วเราก็เลือกมาแค่ส่วนเดียวค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะ เฉพาะตรงนี้นะคะ จะเท่ากับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย วินาทีค่ะ นะคะ อ่า ถ้าเราอยากทำเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ อ่า นักเรียนลองเลื่อนจุด อันนี้เดิมจุดมันเป็นจุดอยู่ด้านหลังสุด ถูกไหมคะ เราเลื่อนมาทั้งหมดกี่ครั้งคะ สอง สาม สี่ ครั้ง ก็เลยได้เป็น สองจุดแปดแปด คูณ สิบ ยกกำลังเป็นบวกหรือเป็นลบเอ่ย อ่า เป็นบวกค่ะ ก็เลยได้ สองจุดแปดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเวลาตรงนี้ค่ะ มาแทนได้เลยค่ะ ก็เลยกลายเป็น สองจุดแปดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ค่ะ แล้วก็ทำการคูณเลยค่ะ จับ สาม คูณ สองจุดแปดแปด ค่ะ จะได้ แปดจุดหกสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสิบสอง ค่ะ ซึ่งจะตอบช้อยข้อที่สองนะคะ ต่อไปจะเป็น O-NET ข้อ ยี่สิบหก ค่ะ ในเรื่องของรากที่สอง และรากที่สาม ของจำนวนจริงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คนะคะ ว่าข้อกขคงเนี่ยมีข้อความใดบ้างที่เป็นจริงนะคะ เริ่มจากกไก่ค่ะ รากที่สองของ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มีสองค่าคือ สิบสาม และลบสิบสาม อ่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นจริงไหมคะ อ่า เป็นจริงค่ะ เหตุผลนะคะ เพราะสิบสาม ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และลบสิบสาม ยกกำลังสองก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ รากที่สามของลบหกสิบสี่ มีสองค่าคือ สี่ กับลบสี่ อ่ะ เช็คเหมือนเดิมค่ะ เราจับ สี่ กำลังสามค่ะ จะได้ หกสิบสี่ ค่ะ ถ้าเราจับลบสี่ ยกกำลังสามค่ะ จะได้ลบหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งจะได้ว่าข้อขอไข่ผิดนะคะ เพราะเนื่องจาก สี่ เนี่ย พอจับยกกำลังสามแล้วไม่ใช่ หกสิบสี่ ค่ะ ต่อไปข้อคอควายค่ะ รากที่สองของลบสิบหกค่ะ มีสอง อ่า มีหนึ่งค่าคือลบ ลบสี่จริงไหม นักเรียนก็เช็คเหมือนเดิมค่ะ จับลบสี่ยกกำลังสองค่ะ คำตอบคือ สิบหก ซึ่งไม่ตรงนะคะ เพราะว่าโจทย์ต้องการลบสิบหก ข้อคอควายก็เลยผิดค่ะ และสุดท้ายค่ะ งองูค่ะ รากที่สามของลบยี่สิบเจ็ด มีหนึ่งค่าจริงไหม อ่ะ เช็คเหมือนเดิมค่ะ เอาลบสามค่ะ ยกกำลังสามได้ลบยี่สิบเจ็ด ซึ่งตรงกับ ข้อความที่โจทย์บอกนะคะ เพราะฉะนั้นงองูก็เลยถูกค่ะ ดังนั้นก็เลยได้ว่าข้อความที่เป็นจริงมีอยู่สองข้อนะคะ ครูขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่อะค่ะ โจทย์ถามเป็นรากที่สองนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นข้อความนะคะ ให้นักเรียนตอบสองคำตอบนะคะ ก็คือตอบค่าบวกกับค่าลบค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่โจทย์เขียนสัญลักษณ์ติดกลแบบนี้ค่ะ เวลาตอบนะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้ อันนี้รูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจะตอบได้แค่ค่าเดียวคือ สิบสาม นะคะ แต่ว่าถ้าโจทย์เขียนเป็นลบรูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้า อันนี้จะตอบเป็นลบสิบสาม สังเกตไหมคะว่าลักษณะการถามของโจทย์จะต่างกันเนาะ ถ้าถามเป็นประโยคข้อความแบบนี้ค่ะ ตอบสองค่านะคะ แบบนี้ แต่ถ้าถามเป็นสัญลักษณ์ก็คือให้ตอบตามสัญลักษณ์ที่เขาให้มานะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ จำนวนใดนะคะ ไม่ใช่รากที่สองของ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ก็มีวิธีการทำคล้ายๆกับข้อ ยี่สิบหก ค่ะ นะคะ โจทย์ถามรากที่สองของ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด แบบนี้ แสดงว่าเวลาตอบต้องตอบกี่ค่าคะนักเรียน อ่ะ ตอบสองค่าค่ะ ซึ่งสองค่านั้นก็คืออะไรคะ ยี่สิบเก้า กับลบยี่สิบเก้า นะคะ เพราะว่า ยี่สิบเก้ากำลังสองก็ได้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเก้ากำลังสองก็ได้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเช็คกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ข้อแรกนะคะ อ่า ถ้าตามสมบัติก็คือข้อนี้จะตอบ ยี่สิบเก้า ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราจะเอาวิธีแบบลัดๆนะคะ ไม่ง่ายๆนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าครูจะสอนวิธีลัดเนาะ อันนี้มันคือรากที่สองค่ะ ครูแอบเติมสองเข้าไปนะคะ ครูทำการตัดทอนค่ะ ตัดนอกตัดในค่ะ ตัดไปปุ๊บค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย ถูกไหมคะ จากเดิมอันนี้รากที่สองเนี่ย ตัดไปก็กลายเป็นรากที่หนึ่ง อันนี้มันก็เลยตอบ ยี่สิบเก้า ค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ วิธีง่ายๆค่ะ วิธีลัดๆนะคะ รากที่สองค่ะ เติมสองไว้นอกรากเลย ตัดทอนได้ค่ะ ตัดได้ปุ๊บ แสดงว่าอันนี้เลยตอบลบยี่สิบเก้าได้เลยค่ะ เพราะว่าทั้งรากที่สองก็หายไป และกำลังสองก็หายไปค่ะ นะคะ ข้อสามอันนี้ตรงตัวเลยค่ะ ข้อสามถูกอยู่แล้วนะคะ นะคะ อันนี้ก็ใช่อยู่แล้ว อันนี้ก็ใช่เนอะ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อสี่ค่ะ